สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดร.ศิริวัฒน์ คองบุญจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดจันทบุรีวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมเรามาสัญจรยังวัด ศรีเมืองตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งวัดศรีเมืองนั้นกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการได้คัดเลือกและตั้งให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง มีผลงานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2554 นอกจากนั้นครับท่านผู้ชมวัดศรีเมืองยังเป็นวัดที่ได้จำลองเอาสังเวชนียสถาน 4 ตำบลที่ชมพูทวีปคือประเทศอินเดียมาไว้ที่นี่สำหรับท่านที่ไม่มีโอกาสได้ไปยังประเทศอินเดียแผ่นดินมาตุภูมิก็สามารถมาแสวงบุญแสวงธรรมที่วัดศรีเมืองจังหวัดจันทบุรีเหล่านี้ได้นะครับ พุทธสถานจะสวยงามเพียงไรผมจะพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกัน ในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรคเล่ม 2 ภาค 1 หน้า 308 มีพุทธพจน์ว่าก็ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งจากท่องเที่ยวไปยังเจดีย์สังเวชนียสถานมีจิตเลื่อมใสแล้วจากตายลงเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ชนเหล่านั้นจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปย้อนตามรอยพระศาสดานะครับดูสังเวชนียสถาน 4 ตำบลสถานที่แรกนะครับก็คือสถานที่เรียกว่าลุมพินีวัน ลุมพินีวันเป็นสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปัจจุบันนี้เรียกว่าลุมมินเดตั้งอยู่ที่ประเทศเนปาลนะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ ท่านผู้สาธารณชนก็ไปแสวงบุญที่ประเทศเนปาลกันเป็นประจำจะเห็นว่าด้านบน ลุมพินีนะครับก็จะมีหัวสิงอยู่นะครับหัวสิงทั้ง4ทิศซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับหลังจากที่พระองค์ทรงเปลี่ยนนโยบายจาก ทำศึกสงครามกับแคว้นกาลิงคะหันมายึดนโยบายธรรมวิชัยคือการชนะด้วยธรรมพระองค์ได้สร้างวิหาร 84,000 แห่งและได้สร้างเสาอโศกก็คือเสาลุมพินีนี้นะครับให้เป็นอนุสรณ์นะครับเพื่อเป็นพุทธานุสติน้อมนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเผยแผ่ไปยัง ต่างประเทศทั่วโลกครับผมที่เสาอโศกลุมพินีวันจุดที่1ของสังเวชสถาน4ตำบลนั้นนะครับก็จะมีพระพุทธเจ้าน้อยหรือเบบี้บุดด้านะครับ เป็นลุมพินีที่พระนางสิริมหามายาประสูติโดยพระองค์ได้เปล่งอาสภิวาจาคือวาจาที่แสดงถึงความองอาจอาถรรพ์ว่าอโคหมัสมิโลกัสสะเชโถเศโถหมัสมิอายมันติมาเมชาตินัตถิธานิปุณพโวแปลว่า เราเป็นเลิศเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกนะครับเราเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับการเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายพบใหม่ไม่มีอีกแก่เรานี่คือเรียกว่าอาสภิวาจานะครับพระองค์ทรงชี้นิ้วขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็ชี้นิ้วลงปฐพี แสดงให้เห็นว่าการเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ด้านหลังของผมนี้นะครับจะเรียกว่าเจดีย์พุทธคยาหรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่ามหาโพธิ์ซึ่งเป็นสถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อริยสัจสี่นะครับแล้วก็ทรงนำพระศาสนาไปเผยแผ่ทั่วโลกฉะนั้นก็มีการสร้างสถานที่สอนให้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งพระองค์นั่งประทับที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พิจารณาปฏิจจสมุปบาทนะครับและในคืนเพ็ญวิสาขบูชาท่านก็ตรัสรู้ ดับความทุกข์ นะครับแล้วก็นำสันติสุขสู่จิตใจของมวลมนุษยชาติครับที่ใต้องค์เจดีย์พุทธคยานะครับซึ่งเป็นเจดีย์ที่อนุสรณ์เกี่ยวกับการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้านล่างนี้ก็จะมีพระพุทธเมตตานะครับพระพุทธเมตตานั้นเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของพุทธคยาเพราะว่าในอินเดียพุทธกาลนั้นก็มีการทำศึกสงครามกันพุทธรูปพระสงฆ์ถูกฆ่าพุทธรูปต่างๆก็ถูกทำลายแต่องค์นี้รอดพ้นจากการถูกทำลายซึ่งถ้าอยู่ที่อินเดียก็จะรูปทรงสวยกว่านี้นะครับฉะนั้นวัดศรีเมืองของเราก็ได้จำลองเจดีย์พุทธคยาและนำ พุทธรูปหยก หินนะครับแกะสลักออกมาให้ท่านสาธุชนที่มากราบสักการะได้น้อมนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นอนุสติภายในจิตใจตลอดเวลา สังเวชนียสถาน4ตำบลนะครับ สถานที่3ที่อยู่ข้างผมนี้นะครับ เรียกว่าธรรมเมคสถูปธรรมะบวกอิกขะอิกขะแปลว่าเห็นธรรมเมคสถูปก็คือสถูปที่พระองค์ทรงพิจารณาเห็นธรรมแล้ว พิจารณาว่าธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์พระองค์จะสมควรโปรดใครแสดงธรรมแก่ใคร และพระองค์ก็นึกถึงอาราดาบท ซึ่งท่านก็ได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว อุทกาดาบทด้วยนะครับ และพระองค์ก็นึกถึงปัญจวัคคีย์ก็คือสถานที่ธรรมเมกสถูปนี้อยู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ป่าเป็นที่ให้อภัยแก่หมู่เนื้อนะครับ เมืองพาราณสี และพระองค์ก็ทรงแสดงปฐมเทศนานะก็คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่ว่าด้วยทางสุดโต่งสองอย่างที่บรรพชิตไม่ควรเสพ ก็คือการประกอบตนในกาม การทรมานตนให้ลำบาก และพระองค์ก็หันให้พระสาวกหันมายึดถือทางสายกลาง ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ฉะนั้นสถานที่นี้จึงเรียกว่าธรรมเมคสถูปเป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นครั้งแรกในพระพุทธศาสนา พระพุทธรูปปางนี้ครับท่านผู้ชมเรียกว่าปางปฐมเทศนา ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คืออัญญาโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะ มหานามะ และอัจฉชิ โดยพระอัญญาโกณฑัญญะนั้นเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพุทธศาสนา ก็คือได้ดวงตาเห็นธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ฉะนั้นเป็นสักขีพยานในการประกาศธรรมของพระพุทธเจ้า จึงชื่อว่ามีพระสงฆ์รูปแรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ทั้ง5รูปนี้ก็ล้วนบรรลุเป็นพระอรหันต์ชุดแรกในพระพุทธศาสนาครับผม จุดที่4ครับท่านผู้ชมเป็นกุสินารานะครับ เป็นอนุสรณ์สถานเกี่ยวกับสถานที่ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระองค์ไปเดินทางไปยังกุสินาราแคว้นมัลละนะครับ พระอานนท์ก็กราบทูลว่าพระองค์อย่ามาปรินิพพานที่เมืองป่าเมืองดอน ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนอานนท์สถานที่แห่งนี้ เดิมชื่อว่ากุสาวดีเป็นเมืองที่คับคั่งนะครับ ด้วยการทำมาค้าขายด้วยการเสียงเรียกลูกให้ดื่มนมนะครับ ด้วยธุรกิจการค้าที่เจริญรุ่งเรือง และที่เมืองนี้เองครับ โทนพราหมณ์จะเป็นผู้ที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุแก่กษัตริย์ทั้ง 8 เมืองจะได้ไม่ทำศึกสงครามกัน และสถานที่นี้ครับจะได้ธรรมสังเวชว่า สรรพสัตว์ต่างๆ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังปรินิพพาน ฉะนั้นเราจะได้เกิดธรรมสังเวชเกิดความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมด้านในกัน ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปางปรินิพพานที่เรียกว่าอนุฏฐานไสยาก็คือการประทับครั้งสุดท้ายพระองค์จะไม่เสด็จลุกขึ้นอีกแล้วโดยพระองค์ตรัสเป็นว่าปัจฉิมวาจาว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังกิจของตนและกิจของผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด รอยเท้าทั้งหลายรวมลงรอยเท้าช้างกุศลธรรมทั้งหลายก็รวมลงในความไม่ประมาท ฉะนั้นสัมปาเทนะอปมาเทนะสัมปาเทถะ เราไม่ควรที่จะประมาทในชีวิตนะครับครับท่านผู้ชมครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือมหาปรินิพพานสถูปซึ่งเป็นสถูปทรงโอคว่ำนะครับพระเจ้าโศกมหาราชทรงได้สร้างไว้ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ประทับนอนครั้งสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ภายในนั้นอีกด้วยนะครับฉะนั้นวัดศรีเมืองก็ได้จำลองเอามาไว้ที่วัดแห่งนี้ครบทั้ง4สถานที่ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านพระอาจารย์พระมหาชนกเขมกาโมเจ้าอาวาสวัดศรีเมืองเจ้าคณะอำเภอแก่งหางแมวช่วงนี้จะได้กราบนมัสการพระอาจารย์กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ วันนี้เรามาธรรมสัญจรยังวัดศรีเมืองนะครับอยากจะกราบนมัสการถามพระอาจารย์เกี่ยวกับการส่งเสริมการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมของพระภิกษุสามเณรตลอดไตรมาสนี้ครับผม
ก็ในเรื่องของการศึกษาพระปริยัติธรรมเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นแนวนโยบายหลัก ที่ทางมหาเถรสมาคมกำหนดให้ทุกวัด นั้นต้องจัด ต้องมีต้องทำกันอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะในส่วนของวัดศรีเมืองเองเนี่ย ก็คือเน้นย้ำในเรื่องของการศึกษาพระปริยัติธรรมเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการศึกษาพระปริยัติธรรมในแผนกธรรมหรือแผนกบาลีนะ ซึ่งแต่ในอดีต ของหลวงพ่อเจ้าวาดรูปก่อนเนี่ย ก็คือหลวงพ่อพระครูอุดมรัตนคุณเนี่ย ซึ่งก็จะถือว่าเป็นสำนักเรียนบาลีในยุคแรกๆของจังหวัดจันทบุรี แต่เนื่องด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆมันเปลี่ยนไป ดังนั้นในเรื่องของการศึกษาพระปริยัติธรรมในแผนกบาลีมันก็ซบเซาลงไปตามลำดับ ปัจจุบันนี้ก็เหลือจำนวนน้อย แต่ว่าก็ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนกันอยู่เรื่อยมา ส่วนใน เรื่องของการศึกษาพระปริยัติธรรมในแผนกธรรม ซึ่งก็จะมีทั้งชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก ซึ่งก็ เราก็จะเน้นย้ำในเรื่องนี้เป็นหลัก สำหรับผู้ที่เข้ามาบรรพชาหรืออุปสมบทในที่นี่ ก็คือทุกรูปจะต้องเรียน และเราก็มีบุคลากร ผู้ที่จะทำการสอน ตลอดจนถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำรับตำรา หรืออะไรต่างๆที่จะเป็นส่วนช่วยส่งเสริมพวกนี้เราก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ แล้วก็ในการดำเนินการอะไรต่างๆเราก็พยายามรักษาระเบียบ แห่งการศึกษาเช่นการศึกษาพระปริยัติธรรมในนักธรรมชั้นตรีเนี่ย ที่นี่ก็ยังเน้นในเรื่องของการท่องทรงจำแบบนวโกวาทกันอยู่เสมอคือทุกรูปจะต้องทรงจำแบบได้ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นอุปการะ เพราะว่าในหลายๆที่ ก็ค่อนข้างที่จะละเลย ในเรื่องของการท่องจำแบบเหล่านี้ แต่ว่าที่นี่เราก็ยังคงรักษาก็คือ สิ่งเหล่านี้มันเป็น ร่องรอยครับ มันเป็นร่องรอยที่อดีตหลวงพ่อเจ้าวาดท่านทำมาตลอด เราก็แค่ รักษาแล้วก็ส่งเสริมให้มันดีมากยิ่งขึ้น ก็จึงทำให้ประสบผลก็คือส่วนมากแล้ว ผู้ที่เข้ามาบวชเรียนที่นี่ก็จะสามารถสอบผ่าน ตามเกณฑ์ได้พอสมควร ก็ถือว่ามาก โดยที่เราก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ ก็คืออย่างบางปีที่มีนักเรียนจำนวนมากๆเนี่ย เราก็จะมุ่งในเรื่องของการศึกษานี้เป็นหลัก โดยบางครั้งเราพยายามตัดในสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่รบกวนเช่นในเรื่องของการรับกิจนิมนต์อะไรต่างๆเนี่ยในส่วนของพระที่เรียนนั้นเราก็จะตัดออก แต่ว่าตัดออกก็ไม่ได้ว่าเป็นการไปเบียดบังเอกลาภอะไรของท่านเพราะว่าเราก็เสริมให้ในส่วนอื่นนะ ก็จะให้ทั้งเป็น ขวัญเป็นกำลังใจอะไรต่างๆก็มีการใช้เทคนิคอะไรต่างๆโดยมีการตั้งรางวัลเพื่อเป็นเครื่องจูงใจอะไรต่างๆในการที่จะให้ท่านนั้นมีความเพียรอุตสาหะ ในการที่จะเล่าเรียนศึกษาเพราะว่าก็เท่าที่รู้กันอยู่ว่า ในสังคมของเยาวชนปัจจุบัน ถ้าเราไปคุยกันเรื่องธรรมะเรื่องอะไรต่างๆ ก็แลดูเป็นเรื่องที่เขาไม่ค่อยจะใส่ใจ ดังนั้นเราก็ใช้เทคนิคในการสร้างแรงจูงใจเพื่อที่จะให้เขารัก ในการศึกษาแล้วก็ เห็นคุณค่า ของสิ่งที่เขาศึกษาแล้วนั้นว่า สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะเพราะว่าถ้าเราศึกษาแล้วเราไม่สามารถบอกเขาได้ว่าศึกษาไปเพื่ออะไรศึกษาไปทำไมอันนี้มันก็จะเป็นการสูญเปล่าทางการศึกษาได้ ดังนั้นเราก็พยายามที่จะเน้นให้เรียนรู้ตามสภาพสังคมของความเป็นจริงโดยอิงเอาหลักธรรมะเหล่านี้แหละมาเป็น เครื่องประกอบเพราะว่าในวันหนึ่งที่เขาศึกหาละเพศไปเขาก็ยังได้ระลึกถึงในส่วนนี้
ครับสาธุครับ ครับอีกคำถามหนึ่งครับท่านพระอาจารย์ครับ ผมมาที่นี่พร้อมทีมงานรู้สึกมีความประทับใจที่ได้เห็นสังเวชสถาน4ตำบลนะครับสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและสถานที่ปรินิพพานอยากจะกราบนมัสการถามพระอาจารย์ว่า ทางวัดของเราหรือพระอาจารย์มี แนวทางการสร้างเพื่อที่จะเป็นอนุสถานอนุสติ อย่างไรบ้างนะครับถึงได้มาทำที่วัดศรีเมืองอย่างนี้ครับ
ก็คือถ้าเราจะเท้าถึงความเป็นมาที่จริงเนี่ยก็คืออดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยก็คือหลวงพ่อพระครูอุดมรัตนคุณ ท่านได้เคยมีโอกาสเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน4ตำบลเนี่ยที่ในประเทศอินเดียเนี่ยค่อนข้างหลายครั้งมาก จนกระทั่งท่านเริ่มอายุมากขึ้น ท่านก็ปรารภเหตุโดยเบื้องต้นของท่านนั่นแหละว่า ต่อไปก็คงเดินทางไปไม่ไหว แล้วก็มองเห็นสภาพของความเป็นจริงอย่างหนึ่งคือยังมีอีกหลายๆคนที่ ยังไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัสถึงบรรยากาศจริงของสังเวชนียสถาน ดังนั้นหลวงพ่อท่านก็จึงเกิดดำริขึ้นมาว่าอยากจะสร้างสิ่งเหล่านี้ ไว้ในวัดบ้างเพื่อที่ จะได้เป็นสถานที่ สักการะของคนโดยทั่วไปหรือแม้แต่คนที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปก็อาจจะ เป็นจุดเริ่มต้นว่าอยากจะไปเห็นสถานที่จริงว่ามันจะมีความงดงามหรือมีอะไรที่น่าประทับใจอย่างนี้บ้าง ดังนั้นท่านก็จึงมาดำริสร้าง ซึ่งท่านก็จัดดูพื้นที่ที่มันยังพอทำได้แต่ว่าด้วยบริเวณที่มันจำกัด ก็อาจจะไม่กว้างขวางมากนัก ดังนั้นท่านจึงเริ่มทำเนี่ย ก็คือจริงๆเริ่มทำเมื่อปี 2551 นะท่านก็เริ่มลงมือก่อสร้างนะโดยงบประมาณอะไรต่างๆก็อาศัยจาก ญาติโยมที่มีศรัทธาก็บริจาคร่วมกันมาเป็นลำดับ แล้วก็แล้วเสร็จจริงๆเนี่ยเมื่อประมาณปี 2555 ซึ่งก็คือใช้เวลา 4 ปี โดยเจตนาของท่าน ก็คืออยากให้สถานที่ สังเวชนียสถาน4ตำบลนี้ ก็คือตรงตามเจตนารมณ์ ดังที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงแสดงไว้นั่นแหละว่าอยากที่จะให้คนที่ได้มาเที่ยวมาชมมาดูแล้วให้เกิดธรรมสังเวชก็คือความ ฮึกเหิมใจในการที่จะกระทำในสิ่งที่ดีงามหรืออาจจะเป็นตัวจุดประกายที่จะ ทำให้คนอยากจะไปดูในสถานที่จริงซึ่ง ในอารมณ์ที่หลากหลายของคนที่ไปอินเดียเนี่ยนะก็คือเบื้องต้นเนี่ยทุกคนจะมองว่าอินเดียมีอะไรน่าไป ทำไมต้องไปนะ แต่ แทบทุกคนที่ไปแล้ว อยากไปซ้ำอีก <laughs> เพราะว่ามันได้ซึมซับบรรยากาศของ พระพุทธศาสนาได้อย่างถึงบทบาทอย่างถึงที่จริงอย่างนี้ ดังนั้นที่เหล่านี้มันก็คือเป็นแค่เพียงที่จำลองที่จะอาจจะเป็นตัวจุดประกาย ในการที่จะทำให้คนนั้นเกิด แรงกำลังในการที่จะทำสิ่งที่ดีงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลวงพ่อท่านก็อยากจะสร้างที่สักการะบูชาขึ้นไว้ในวัด เพื่อประโยชน์แก่คนทั้งหลายที่ได้เข้ามาเที่ยวดูเที่ยวชมทั้งหลายด้วยแต่ท่านก็ทำประยุกต์ไปตามรูปแบบ ที่ ช่างพอจะทำได้เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นงานแบบใหม่ๆซึ่งช่างในเมืองไทยยังไม่ค่อยคุ้นเคยดังนั้นก็ทุลักทุเลพอสมควรกว่าจะสำเร็จออกมาเป็นรูปลักษณะแบบนี้ก็ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างแล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งได้สร้างต่อเติม เสริมเข้าไปก็คืออาจจะที่มองเห็นก็คือเป็นวิหาร จตุรมุข อันนั้นก็สร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์โดยก็ไม่ได้ติดชื่ออะไรหรอกแต่ว่าเราจะเรียกรู้กันว่าเป็นวิหารบูรพาจารย์ ก็คือเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินสีห์ซึ่งก็ได้เททองหล่อเมื่อปี 2558 แล้วก็เป็นรูปหล่อเหมือน ของหลวงพ่อเองก็คือพระครูอุดมรัตนคุณแล้วก็ อีกรูปหนึ่ง ก็คือหลวงพ่อยิ้วโอภาโสหรือหลวงพ่อยิ้วศรีเมือง ซึ่งเป็นผู้ที่ ถวายที่ดินในการสร้างวัดนี้มาเราจึงถือว่า เป็นบูรพาจารย์ที่มีความสำคัญต่อวัดและเราก็เลยสร้างสถานที่เหล่านี้ไว้ ผนวกเข้ากับในส่วนหนึ่งของสังเวชนียสถาน4ตำบลนี้ด้วยเพราะเราให้ความสำคัญเท่ากัน ดังนั้นที่เหล่านี้ก็จะเป็นที่เรียนรู้นั่นแหละแต่ว่าในปัจจุบันก็ยังไม่ได้ ทำในเรื่องของการเรียนรู้อะไรที่ มันสมบูรณ์มันมากพอแต่ว่าก็ยังพอดูให้รู้ให้ชม เพื่อพอเป็นจุดประกายหรือจุดเริ่มต้น ที่ จะส่งเสริมในเรื่องของความดีงามกันต่อไปแล้วก็ยังใช้สถานที่เหล่านี้เป็นที่ประกอบพิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆเพราะว่าในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็จะเกี่ยวเนื่องกับสังเวชนียสถาน4ตำบลอยู่แล้ว มันก็ทำให้ผู้ที่มาประกอบพิธีหรือมาปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆนั้นได้ ซึมซับนะเขาเรียกว่าเพิ่มในสีสันของการซึมซับอารมณ์ของธรรมอะไรได้ดีขึ้น ซึ่งก็หลวงพ่อท่านมีเจตนาปรารภอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ไป คาดหวังในเรื่องว่ามันจะต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเพียงแต่ว่าเราให้คนในชุมชนได้ รับรู้ชื่นชมแล้วก็ได้ช่วยกันรักษาสืบต่อกันต่อไปเท่านั้นเอง
ครับท่านผู้ชมครับตามที่ท่านพระอาจารย์พระมหาชนกครับท่านได้อธิบายเกี่ยวกับการก่อสร้างสังเวชนียสถาน4ตำบลนั้นก็จะเห็นว่าสอดคล้องที่ท่านบอกว่าให้เกิดธรรมสังเวชซึ่งข้อความในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรคเล่ม2ภาค1หน้า308ได้ระบุว่าก็ชนอะไรเราหนึ่งท่องเที่ยวไปในยังพระเจดีย์สังเวชนียสถาน4ตำบลมีความเลื่อมใส ทำการะลงนะครับเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ฉะนั้นท่านที่มาที่เมืองจันทบุรีนะครับอย่าลืมมาที่วัดศรีเมืองอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับและช่วงท้ายนี้กราบนมัสการพระอาจารย์ครับอยากจะนมัสการให้พระอาจารย์ได้ให้พรหรือคติธรรมแนวทางการดำเนินชีวิต
ตามที่เรารับรู้กันโดยทั่วๆไปนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เฉพาะสังคมบ้านเรา แต่มันก็ปรากฏ โดยทั่วไปทั่วโลกนะก็คือในภาวะของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ซึ่งก็มีมา ค่อนข้าง2 ปีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> จะ2 ปีแล้ว ดังนั้นการ ที่เราทั่วโลกนั้นต้องเผชิญ กับวิกฤตการณ์อย่างนี้ ถามว่าสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับการอยู่ การใช้ชีวิต ในสภาวะการอย่างนี้ นอกจากในเรื่องของการรักษาความไม่ประมาทนะซึ่งถามว่าความไม่ประมาทคืออะไรก็คือการมีสตินั่นเอง แล้วธรรมะสติมันก็มาคู่กับปัญญาอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราจะหลีกเร้นหรือหลบหนีจากสถานการณ์อย่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เราต้องอยู่ร่วมกับมัน ดังนั้นการดำรงชีวิตอยู่ด้วยความมีสตินะก็คือเจริญสติและปัญญาให้มากๆแล้วให้คิดปรับมุมคิดของเราใหม่ว่าเมื่อในสิ่งที่เราหลีกหนีมันไม่ได้แต่ทำอย่างไรถึงเราจะอยู่กับมันได้ เพราะว่าเราก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพียงว่าเพิ่มกำลังของสติและปัญญาก็คือความระมัดระวังในสิ่งทั้งหลายที่มันจะเป็นปัจจัยเข้ามา ซึ่งทำให้เรากลายเป็นผู้ติดเชื้ออย่างในปัจจุบันรัฐบาลก็มีการรณรงค์ ในเรื่องของการให้ประชาชนฉีดวัคซีนอะไรต่างๆถามว่าเราก็ปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้ไปถึงแม้มันจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่ว่าเชื่อเถิดว่า ในสิ่งที่รัฐบาล หรือในประเทศที่เขาผลิตวัคซีนเหล่านี้เขาไม่ได้ผลิตมาเพื่อฆ่าคน เขาผลิตมาเพื่อช่วยเหลือคนดังนั้น แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันดังนั้นบางคนอาจจะประสบปัญหาก็คือแพ้อาจจะเป็นเหตุให้ต้องเจ็บป่วยเพิ่มหรือว่าอาจถึงเสียชีวิตบ้างอันนั้นมันก็เป็นแค่ส่วนเล็กน้อยซึ่งถ้าเราจะเป็นผู้โชคดีขนาดนั้นก็ถือว่ารับมันไปนะ แต่ว่าก็ การใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้โดยเพิ่มความระมัดระวังเข้าไว้แล้วก็ทำให้มันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา เราก็จะได้รู้สึกว่าการใช้ชีวิตอยู่โดยสภาพการอย่างนี้มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเพียงแต่ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ให้มีสติมากขึ้นเท่านั้นเองดังนั้นที่วัดนี้เราก็กระทำกันตามปกติก็คือมันเตือนบอกโยมอยู่เสมอว่าเราต้องระมัดระวัง แต่ไม่สอนให้หลีกไม่สอนให้หลบนะแต่สอนให้สู้สู้กับปัญหา ฉะนั้นปัญหาทุกๆอย่างเนี่ยก็คือเราไม่สามารถควบคุมมันได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างอะไรมันจะไม่เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว อยู่ในสภาพที่เราไม่สามารถแก้ไขมันได้เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรติดขัดมันก็มีความสุขทุกที่ที่เราอยู่ได้ถ้าเราอยู่กับมันอย่างเข้าใจนะเพราะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันอันตรายฉะนั้นอะไรที่มันจะเป็นเหตุนำมันเข้ามาสู่ตัวเราเราก็อย่าไปทำเราก็หลีกเลี่ยงได้เราสามารถทำได้ทั้งนั้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะดังนั้นการมีสติและปัญญาหรือสติสัมปชัญญะรู้อยู่ทุกขณะว่าอะไรคืออะไรและอะไรที่ควรทำอะไรที่ควรเว้นอันนี้คือสิ่งที่จำเป็น แล้วก็จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นปกติไม่มีอะไร แต่เราก็งดเว้นในกิจกรรมที่ผู้คนที่เข้ามาเยอะๆอะไรมากมายซึ่งตรงนั้นเราควบคุมเขาไม่ได้บางครั้งเราระวังเองแต่เขาไม่ระวังมันก็อาจจะเป็นพาหะติดมากันได้นะดังนั้นเราก็เน้นอยู่กันตาม อัตภาพกันด้วยไปนะก็คือ อยู่ครองตนกันด้วยความมีสติและสัมปชัญญะนั่นเองนะ
ครับตามที่ได้สนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์พระมหาชนกเขมกาโมนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดศรีเมืองเจ้าคณะอำเภอแก่งหางแมวท่านสอนให้เรามีสติมีสัพพัญญะมีความไม่ประมาทและเราก็จะปรับตัวในสถานการณ์ภาวะวิกฤตเช่นนี้ได้นะครับวันนี้รายการธรรมสัญจรต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับครับท่านผู้ชมครับรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรม วันนี้ได้มาสัญจรยังวัดศรีเมืองอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีท่านที่ผ่านมาทางจังหวัดจันทบุรีก็แวะกราบนมัสการสังเวชนียสถาน4ตำบลนะครับเพื่อเป็นอนุสติน้อมนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ รายการวันนี้หมดเวลาแล้วธรรมสัญจรครั้งหน้าจะไปยังวัดใดนั้นขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมครั้งต่อไปวันนี้หมดเวลาลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ